สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะอันนี้คือ private เรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าทำช่องทำอะไรนะคะ ก็มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องส่งไปให้เสียเงิน หรือว่าจะมีคนขึ้น เอาไปให้นะคะ ของก็ได้รับแล้วนะคะ รับตามแบบว่า ที่เราสั่งไปจำนวนทั้งแจกทั้งแถมนะคะ Kannika ที่ทีวีชีวิตดีดีไปได้ทุกช่องค่ะ ไม่ไม่แบ่งแยกไม่เลือกช่องไม่เลือกอะไร เราก็ไปให้กำลังใจทุกๆช่อง ใครมาให้กำลังใจร้อยหนึ่งเราก็ไปมาสักพันหนึ่ง นี่เลยนะคะกนิกามาและชอบมากเลยค่ะ นี่จี้คุณนะคะ
อะไรอ่ะ
สั่งจากพี่มาดามนะคะ นี่เลยเออไม่ได้โฆษณาอะไรนะคะจะเอาไปใส่
มาดูดิลูก
แล้วก็สั่งเสื้อมาเห็นไหมคะ
มาเร็วเข้ามาดูมา
เสื้อ
ทางนี้มาทางนี้
เสื้อเยอะมากเลยนะคะ
เร็ว
เอามาแจกอ้าวเปิดนี่เลยนะคะ แฉนะคะ ไม่ได้ไปแฉเรื่องบ่อนนะคะ อันนี้แฉแฉเรื่องทั่วไปนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เนี่ยสั่งหลายสีมากหลายไซส์นะคะ แล้วทั้งแจกทั้งแถมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสื้อคอกลมก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ ใครจะเป็นยังไงอะไรมันก็ไม่เกี่ยว เราพอใจในสิ่งนั้นเราชอบสิ่งนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเข้าพรรคเข้าพวกกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะคะ
อ้าว
นี่เลยนะคะ สั่งของพี่มาดามาแล้วของคุณธนันชีวสุดก็สั่งมานะคะ สั่งไม่ได้สั่งธรรมดานะยี่สิบสามสิบตัวแล้วเขาก็แถมให้ด้วยนะคะ หนูกลางแล้วลูกกลางมา นี่เลยนะคะ ของใครเอ่ยขุนพลด่านหน้านะคะ แต่กานิกาอยู่ด่านหลังนะคะ ตายที่หลังเลยเจ้าค่ะหันหลังมาดูสิคะ คุณหันหลังมาดูหันไม่ใช่หันเสื้อนี่
ไม่หันหน้าดูคน
ถามว่าเนื้อผ้าดีไหมเจ้าค่ะดีมากเลยค่ะ
คน คนถือผ้า
ไม่เป็นไรที่บ้านไม่มีความลับเลยค่ะไลฟ์สดพูดจริง
อย่าน้องไม่
นี่นี่
ซื้อจริงทำจริงสั่งมาพอดีก็เลยเอามาดูเลยนะเจ้าค่ะ
ดูแล หน้ากากอย่างเงี้ยอ๋อเห็นปะ
มีกี่ตัวเนี่ยยี่สิบตัวมั้งเขาเขาทั้งแจกทั้งแถมมีหลายสีหลายไซส์อ้าวเปิดมาเปิดมา
อ๋อใช่แล้ว นี่นี่นี่หน้าอย่างเงี้ย นี่
นี่เข้ามาทำงานให้กานิกานะคะ เป็นแอดมินกานิกานะคะ
หน้ากากอย่างเงี้ย
หันหลังไปเลยแฉของพี่มาดามนะคะ
ไอ้ เป็น อะไรวะ
ใครจะเป็นยังไงทะเลาะกันอยู่ฝั่งไหนฆ่ากันตาย ทะเลาะกันไม่เกี่ยวกานิกานะคะกานิกาไปได้ทุกช่องเลยค่ะ
เออกัน
ฮะ
เขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์ขำอยู่ข้างหลัง
พรีเซนเตอร์ดูพรีเซนเตอร์เขาก็ไม่ได้มาทำงานให้ฟรีนะคะ ก็จ้างเขามาทำนะคะกานิกาไม่ได้ใช้คนฟรีนะคะ แต่พรีเซนเตอร์ก็เป็นคนในครอบครัวนะคะ
พรีเซนเตอร์โดนก่อนอ่ะ
เออ
เตอร์ขำเลยข้างหลังหลังฉาก
เนี่ยมีหลายไซส์นะคะเอาด่านคุณพลด่านหน้า มันจะไปลบใครไม่ได้ เอาไหนดูด่าน อันนี้ของพี่แชร์นะคะ มีสารพัดสีนะคะ
แน่
นี่เลยนะคะ
ว่านอิ
นี่เลยนะคะ
อิตัวหัวหลาน
มีหลายไซส์ค่ะ สาม แอลเอาคุณพลด่านหน้าก่อน
อ้าว
หายหายตัวหัว
กนิกาอยู่ด่านหลังนะคะ เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทุกคนเลยนะคะ
หอมไหม
ไม่เลือกข้างไม่เลือกเลือกพรรคเลือกพวก แล้วเขาก่อม็อบกันในแถวบ้านกนิกานี่นะคะ Kannika มาชีวิตดีดีดังระเบิด โอ้ยบ่อนก็ วิ่งกันกระจุยกระจายเลยนะคะ
คนบ่อนนะดูข่าวอ่ะ
โอเคนะคะเอาเรากานิกาไม่ก้าวก่ายเรื่องของใครนะคะ เอาเร็วมาทำงานให้ย่าจ๋าก่อนเร็ว
ไปเอ๊ะอ่ะไอ้สัตว์
มาช่วยเร็วทำงานให้ย่าจ๋าย่าจ๋าไม่
อินเร็ว
เร็วเร็ว
ได้มีสตังค์ให้นะทำงานย่าจ๋าย่าจ๋าถึงให้นะ
เร็วเร็ว
เพราะย่าจ๋าไม่มีสตังค์ให้ใครนะคะ มาช่วยเลยเนี่ยโฆษณา
เอาสีขาวสีขาวสวยสีขาวอ่ะ
นะคะอันนี้สั่งไปแล้วสีขาวเอาสั่งไปให้ทีมงานที่ทำสวนแอปเปิลใส่นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋านะ
เอ็ดเอ็ดโผล่คออย่างงี้โผล่คอ
ยืนเลยโฆษณาเลยนะคะ
เอ็ด เอ็ดโผล่คออย่างงี้แล้วทำอย่างงี้
นี่เลยนะคะ อ้าวย่าจ๋าสั่งจริงทำจริงนะคะ ที่ให้โชว์ชื่ออ่าพูดไม่ชัดแล้วลิ้นพัน ที่ให้โชว์เสื้อนี่คือสั่งจริงทำจริงเป็นคนจริงเลยนะคะ ที่สั่งของมาไม่ได้ร่ำรวยนะคะเพียงแต่ว่าเราชอบถูกใจนะคะ
เอ็ดเอางี้ เอ็ด
โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะให้เงินเดือนคุณนะคะ คนนี้เป็นแอดมินตัวสำคัญเลยนะคะ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
อ้าว
งงงเขายังจูนสมองไม่ทันนะคะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ นี่เลยเนี่ยเสื้อสั่งมานะคะ เนี่ยหลายสีหลายอะไรตามที่เราชอบนะคะเออประมาณนี้เราไปให้พนักงานเขาแจกนะคะ
เอาสีเอาใส่ตับเลยนะ
แล้วเดี๋ยวคุณแอดมิน นี่พนักงานเลขาส่วนตัวกานิกานะคะ พับตามไซส์วางไว้เลยค่ะ ไซส์ สาม แอล ก็วางไว้กล่องหนึ่ง สอง แอล ก็วางไว้กล่องไซส์ M แยกมาวางข้างนอก เดี๋ยว ดิฉันก็ จะแยกแยะเองนะคะ
มีเรื่องเหรอ
ประมาณนี้เลยนะคะ
มีข้าวต้มด้วย เอามาทำอะไรวะ
เดี๋ยวก็ให้เงินเดือนแอดมินด้วยนะคะ แล้วก็ให้เงินเดือนเด็กคนเมื่อกี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ต้องให้เงินเดือนเขานะคะ
ได้ เฮ้ย แกล้งน้องดูน้องฝุ่นเต็มเลยไหนบ้าง
มารับเงินเดือนไหมอ่ะแอดมินชายมีแอดมินชายแอดมินหญิง
ฝุ่นเต็มแก้มเลยน่ะ
เอาแอดมินอีกคนมาแล้วค่ะ คุณอ่า คุณน้องคะ
เอ็น คุณน้องไปเร็ว
คุณพ่อก็มาด้วยนะคะเขาเป็นแอดมินกานิกามานี่เลยค่ะมานี่ เพราะว่ากานิกาสั่งของนะคะกานิกาชีวิตดีดีทีวีค่ะ
เฮ้ ยโอ้โห ใจจะวายไปทางนี้ไปทางนี้
นี่เลยค่ะ พับใส่กล่องแยกเลยนะคะ มาเลยมาเนี่ยมาช่วยแอดมินมาช่วยโชว์แล้วแอดมินจะมานั่งตรงนี้แอดมินจะเลือกเสื้อตัวไหนนะคะกานิกาก็ ยังไม่ได้มีรายได้ YouTube นะคะ ถ้ามีรายได้ YouTube ก็จะยกให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ทำบุญกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่เพื่อนๆพี่ๆ YouTube ที่คนที่เขาลำบากมีกำลังแรงใจ กนิกาก็ยังไม่มีรายได้เลยนะคะ ตอนนี้มีแต่รายจ่ายค่ะ
เปิ้ลทำอะไรวะ
แต่ต้องให้เงินเดือนพนักงานแอดมินก่อนนะคะ เขาเป็นแอดมินเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เงินเดือนแอดมินนะคะ สวัสดีครับ ช่วยติดตามช่อง คุณ Kannika TV หน่อยนะคะ อ้าวพูดเป็นไหมพูดเป็นไหมครับย่าจ๋า
ติดตามย่าจ๋าด้วยครับ
ย่าจ๋าพูด
ติดตาม
Kannika TV
สิครับ
ย่าจ๋าด้วยครับ
วี
พูดดีๆอ้าว
ดีดีดีทำดีติดตามย่าจ๋าด้วยครับ
เอาเร็วลูกพูดดิ
พูดดีดีดิ
ติดตามย่าจ๋าด้วยครับ
ขอบคุณครับ
Kannika ทีวีผม
อ่ะย่าจ๋าให้เงินเดือนแอดมินนะคะย่าจ๋าไม่ได้ไม่ได้ให้เงินเลี้ยงดูคุณนะคะแต่ให้เงินเดือนคุณนะคะ
ครับ
ให้เงินเดือนแอดมินย่าจ๋ายังไม่มีเงินเดือน
รองเท้าที่สวย
YouTube นะคะ
ว่าสวยๆ พูดด้วยสิลูก ขอบคุณครับด้วย
เอาเปิดซองดูเหรอคะ
พูดขอบคุณครับ
พูดแล้ว
พูดแล้วเหรอแล้วดื้อไหมครับหนูดื้อไหม เป็นเด็กดื้อไหมครับ
ไม่ครับ พูดสิ
ไม่ครับ
เขินอะไร
เขินสิทีเนี้ยเขิน ไปหาคุณย่าทวด
ดูไว้
ย่า
ไปหาคุณย่าทวดข้างบนหรือยังคะ
ย่า
ยังครับ
ย่า
โทรตามอยู่เนี่ย
เพื่อนแบบละ
นะ
โทรตามอยู่เนี่ย
ไปขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลย
อ๋อดูดิ แบงค์พันเยอะมาก
ใบหนึ่ง ค่าของน้องค่าน้อง จะน้องไหมเหรอ
ทำฝันให้น้องเหรอซื้อนมให้น้องเหรอลูก
อ๋อจะน้องไหมเหรอ เอาน้องเอาน้องเลยฮะ เอาไปเนี่ยเอาน้องมา ปู่หอมเดี๋ยวปู่ปู่แม่ตังของปู่ปู่หอมก่อน
ปู่ไม่เอาตังค์ให้ปู่หอมก่อนเลย
เร็ว ปู่หอมเร็ว ปู่หอมเร็ว
ให้ให้อินทำงานให้ย่าจ๋านะทำ
เอออ่ะ
YouTube ให้ย่าจ๋านะคะ
ปู่ให้ปู่ให้
เอาเก็บแล้วไปหอมปูหอมย่าจ๋าด้วยไป ไม่แดงเรียกแล้วไป
อ้าว เดินมาเจอกันเองนะ
มีธุระอะไรก็ไปทำกันเลยนะคะ
อ๋อวันนี้เอาไปไหนปู่หอมเลย
<laughs> มาทางนี้มาทางนี้
วันนี้เอาวันนี้วันนี้วันนี้เออวันนี้
อ๋อ เดี๋ยวชนแก้วนะ
อ่ะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเหล้าปู่เลยนะโอเคป่ะ
โอเคไหมคะ
เอาไม่ไม่เอาเอาเอา
ไหนมาหอมย่าจ๋าก่อนหอมย่าจ๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดตัด
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักย่าจ๋าไหม ฮะ
พูดดี
รับไหม
พูดสิทำไมไม่พูดล่ะเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยแบกผมเนี่ย แบ่งป่ะอ๋อไม่เงียบ
เอาไม่แบ่งอีก
แบ่งผมป่ะ
งานเงียบเหรอ
งานเงียบงานก่อยแล้ว
แบ่งผมป่ะ
ไปเอาที่แม่ที่
ทีเนี้ย
อ๋อ
เอาที่แม่ที่แม่ขโมยตังค์
อ้าว
โอ้ยโอยตังค์ด้วยเท่าไหร่
แม่
แม่ขโมยตังค์ใคร
แม่ขโมยเงิน
เท่าไหร่
อะทีเนี้ย
ลูกไปเยอะนะเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่แม่แม่ไปเท่าไหร่ละ
แม่แม่ขโมยตังค์เคย เคยสองครั้ง
อ๋อแล้วปลาแล้วไปอ่ะไปอ่ะ
โอ้ย
ขโมยให้ใคร
ขโมยขโมยใคร
ขโมยให้ใคร
อันนี้ย่าจ๋าไม่ได้ให้เงินนะ
วันวันหนึ่งแม่เอาไปร้อยหนึ่ง
เออ
เอาเอาไปซื้อแก๊ส
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อนะ
แก๊ส
แก๊ส
แต่
ซื้อนะ
แต่ว่าอะไร
แต่แต่
ซื้อแก๊สเติมแก๊สอ่ะอ๋อ
เมื่อวาน
เมื่อวานว่าไง
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเติมแก๊ส
เมื่อวานเมื่อวานแม่ขโมยตังค์ไปซื้อไปจ่ายค่าโรงแรมป๊าป๊า
เติมแก๊ส
อ้าว
อ๋อ
เอาตังค์มา
จ่ายค่าโรงแรม
เอาตังมาเหรอเขายืมสิไม่ได้ขโมยเขา
ป๊าป๊าเอาไปทำงาน
ไปยืมยืม
หยิบเฉยๆเอาไป
ยืม
เฉย
ทำงานยืมไม่พูดว่าขโมย
ยืมเอาไปทำงาน
พูดขโมยไม่ได้ขโมยเป็นเด็กไม่ดีรู้ไหม
เอามาเก็บ
ต้องบอกว่าแม่จ๋าไปไปหาป๊าป๊า
เอามาเก็บให้
ขอบคุณครับก่อนเลยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ